เออ โอเคทำเพื่อทุกคนละ คนที่บอกว่าอะไรนะ เนี่ยชาลีไม่กล้าไม่ใช่พี่ไม่ใช่เลยครับ ชาลี ขุยอันคู่กันเลย สิงเหอก็อยู่ข้างๆเดินไปด้วยกัน ขอบคุณครับพี่หญิงขอบคุณครับ น่ารักครับผมน่ารักมากๆครับ ขุยอันใส่แว่นสิงเหอใส่หมวกใช่ใช่ครับผมน่ารัก ไม่ต้องด่าผมนะพี่ผมบอกเลยว่าตัวจริงเขาไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เขายิ้มให้นะครับ คนที่บอกว่าอะไรนะอย่าอย่าให้เป็นส่วนตัว ผมก็เป็นแฟนคลับเขาเขานั่นแหละ ขุยอันตัวจริงสวยสวยครับผมสวย สวยมากๆโอ้อ่านชาลีชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จีบแล้วพี่ แสดงว่าพวกผมก็ทำคลิปเอ่อขุยอันกับชาลีคู่กันได้แล้ว